สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง UNIQUE CAR AUTOS วันนี้เรามาในธีมพิเศษนอกเหนือจากรถยนต์ เพราะยานรบเครื่องบินรบจะมาโกยความสนใจเรา 2026 ไทยกับ MiG-29 พร้อมข้อมูลราคาคร่าวๆ และองค์ประกอบต่างๆ ที่น่าสนใจครับ เปิดคลิป 30 วินาทีฮุก ภาษาไทย คุณกำลังดูสิ่งที่จะเปลี่ยนสมรภูมิอากาศของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เครื่องบินรบMiG-29 รุ่นล่าสุดในปี 2026 ที่อาจจะอยู่ในมือของไทย หรืออย่างน้อยก็ได้รับความสนใจอย่างจริงจัง พร้อมจรวดและอาวุธอากาศสู่อากาศ ซึ่งถ้าราคาพอจะให้ได้มันคือการลงทุนที่ไม่ได้มองแค่ความเร็วแต่เป็นบทบาทใหม่ ในยุทธศาสตร์ ร่วมติดตามเลยครับ วันนี้เราจะพูดถึง MiG-29 Mikoyan MiG-29 ว่าเป็นอะไร ทำอะไรได้บ้าง ถ้าไทยจะซื้อหรือสนใจในปี 2026 อาจมีองค์ประกอบอะไรบ้างรวมไปถึง ราคาที่มีการเปิดเผยคร่าวๆ ซึ่งผู้ชมจะได้เข้าใจภาพรวมของอากาศยานรุ่นนี้ครับ เริ่มที่ภาพรวมของ MiG-29 MiG-29 เป็นเครื่องบินรบสัญชาติรัสเซียถูกพัฒนาขึ้นในช่วงปลายยุคสงครามเย็น เพื่อเป็นเครื่องบินรบหมู่เลือกรุ่น 4 FOURTH Generation ที่มีทั้งอัตราเร่งสูงความคล่องตัวและอาวุธอากาศสู่อากาศแบบทันสมัยในยุคนั้น Wikipedia +2 Defense XP Indian Defense Network +2 มันติดตั้งเครื่องยนต์ 2 เครื่อง ความเร็วเหนือเสียง และสามารถบรรทุกจรวดอากาศสู่อากาศหลายแบบ Air Force Museum +1 ในส่วนของอาวุธเช่นปืนใหญ่ในตัว 30 มิลลิเมตร และจรวดอากาศสู่อากาศระยะกลาง และใกล้เช่น R27 R73 เป็นต้น Air Force Museum +2 Wikipedia +2 ถ้าพูดถึงไทยในปี 2026 กับ MiG-29 แม้จะไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการว่าทางรอยัลไทย Air Force จะซื้อ MiG-29 ใหม่ในปี 2026 หรือไม่แต่ภาพรวมการจัดงบประมาณด้านอาวุธของไทยมีแนวโน้มที่ประเทศกำลังมองเพิ่มขีดความสามารถทางอากาศอย่างจริงจัง Facebook +1 เมื่อพิจารณา MiG-29 เป็นตัวเลือก เป็นเครื่องบินรบที่มีประวัติยาวนานและถูกใช้โดยหลายชาติ มีตัวเลือกอัปเกรดได้ เช่น รุ่น SMT FULCRUMCD ที่สามารถเพิ่มความสามารถได้ Air Force Technology +1 ในทางยุทธศาสตร์ถ้าไทยเลือก MiG-29 ก็หมายถึงการขยับตัวในเรื่องอำนาจทางอากาศ ซึ่งส่งสัญญาณต่อภูมิภาคได้มาดูในเรื่องของราคากันบ้าง การประมาณการราคาของ MiG-29 มีหลายตัวเลข ดังนี้ บางแหล่งระบุว่ายูนิตของ MiG-29 สำหรับอินเดียอยู่ที่ประมาณ US 48 ล้านต่อเครื่อง Profit by Pakistan Today +1 แหล่งข้อมูลอื่นๆ ให้ช่วงราคาประมาณ US 25-30 ล้านสำหรับรุ่นพื้นฐาน Facebook +1 เว็บไซต์จัดอันดับอากาศยานระบุว่า MiG-29 รุ่นมาตรฐานอาจมีราคาประมาณ US 29 ล้าน รุ่นอัปเกรดอาจสูงขึ้น Nation Dawn of an Era ดังนั้นถ้าไทยจะซื้อ MiG-29 ในปี 2026 ราคาประมาณอาจอยู่ ราว US 30-50 ล้านต่อเครื่อง หรือมากกว่าขึ้นอยู่กับรุ่น อาวุธ การสนับสนุน ซึ่งแปลงเป็นเงินบาทไทย ก็อยู่ในระดับหลายพันล้านบาทต่อเครื่องเลยทีเดียว พูดถึงอาวุธขีปนาวุธที่ MiG-29 สามารถใช้งานได้ มีปืนใหญ่ 30 มิลลิเมตรแบบติดตั้งภายในตัวเครื่อง วิกิพีเดีย บวก1มีจรวดอากาศสู่อากาศระยะกลาง เช่น R-27 และระยะใกล้ เช่น R-73 วิกิพีเดีย บวก1รุ่นอัปเกรดยังสามารถบรรทุกอาวุธอากาศสู่พื้น หรือจรวดนำวิถีได้มากขึ้น Defense XP Indian Defense Network บวก1หากไทยเลือก MiG-29 ก็หมายความว่า ประเทศจะได้เครื่องบินที่สามารถปฏิบัติภารกิจ อากาศเหนืออากาศ ได้อย่างแข็งแกร่ง และถ้าอาวุธสนับสนุนเพียงพอก็อาจมีบทบาท ป้องกันพื้นที่อากาศ หรือโจมตีทางอากาศได้มากขึ้น ข้อพิจารณาที่ควรทราบ แม้ MiG-29 จะเป็นเครื่องบินที่มีประสิทธิภาพแต่ข้อจำกัดก็มีเช่น ต้นทุน การดำเนินการบำรุงรักษาอาจสูง ถ้ารุ่นที่ซื้อเป็นรุ่นเก่าหรือใช้ซ้ำแล้ว อาจต้องลงทุนอัปเกรดเพิ่มเติม อาวุธ โลจิสติก ฝึกบิน อะไหล่เป็นปัจจัยสำคัญที่มีผลมากกว่าราคาเครื่องบินเพียงอย่างเดียว นโยบายทางภูมิรัฐศาสตร์และการซื้อขายอาวุธ ระหว่างประเทศ อาจมีผลต่อเวลาและเงื่อนไขซื้อ สรุปแล้วครับ ในช่อง UNIQUE CAR AUTOS วันนี้เราเปลี่ยนจุดโฟกัส จากรถยนต์มาสู่เครื่องบินรบ MiG-29 และราคา โดยคร่าวๆที่ไทย อาจมองในปี 2026 ถ้าสนใจซื้อ โดยราคาอยู่ราว US 30-50 ล้านต่อเครื่องชี้ให้เห็นว่าแม้จะมีงบประมาณมหาศาลแต่เครื่องบินรบรุ่นนี้อาจเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับการยกระดับขีดความสามารถทางอากาศของประเทศ หากคุณสนใจผมสามารถเตรียมคลิปแยกรุ่น MiG-29 ใช้งบประมาณจริงของไทย หรือเปรียบเทียบกับเครื่องบินรุ่นอื่น ในภูมิภาคเช่น JAS 39 Gripen หรือ F-16 Fighting Falcon ได้อยากให้ทำไหมครับ